ธรรมะกำลังจะแผ่ขยายให้เราได้รับนี้กันณโอกาสต่อไปนี้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายขออนุญาตเรียนเชิญคุณชัยสุดาพนายางกุล คุณชัดชุดานะครับพยายางกุลครับบริษัททวีพันธ์เฟอร์นิเจอร์ได้เป็นตัวแทนหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายจุดเทียนสองธรรมขออนุญาตเรียนเชิญครับผม ครับท่านที่มาแล้วเรียนเชิญตั้งหน้าก็ได้นะครับเก้าอี้ยังหนักอยู่ นะครับถ้าบอกพอก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นจะมาเสริม ครับต้องกราบขอบพระคุณคุณชัชชุดาพนายางกูลโดยนะครับจากทวีพันธ์เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตัวแทนเอาจุดเทียนซองธรรม ธมมาจโรกาธิปติสหัมป